สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Thai IQ Plus ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาตัดแต่งกิ่งมะนาวนะครับ ต้นเล็กนะครับผมนี่คือต้นเล็กนะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับผม ช่วงตัดแต่งกิ่งช่วงนี้นะครับ ผมจะเรียกเป็นช่วงที่สองหรือขั้นตอนที่สองนะครับ ผมจะแบ่งการตัดแต่งกิ่งเป็นสามช่วงนะครับ ก็คือช่วงที่หนึ่งก็คือตอนที่เราซื้อต้นพันธุ์มาใหม่ๆ หรือกิ่งพันธุ์มานะครับ แล้วก็ทำให้ต้นเป็นกิ่งกระโดงขึ้นไปก่อนนะครับ ตอนนั้นเป็นกิ่งเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนพอเราได้กิ่งกระโดงมานะครับ ก็คือกิ่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราได้ทิศทางของเขามาแล้วนะครับ เราจะมาตัดแต่งกิ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อกำหนดเส้นทางนะครับ หรือ การชี้นะครับของกิ่งออกซ้ายขวานะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เขาโตพร้อมที่จะให้ผลผลิตผมจะเรียกเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ กิ่งพันธุ์กิ่งนี้นะครับ ผมก็คือผมขยายพันธุ์มาจากต้นที่อยู่ข้างในบ้านนะครับ คือเราทำการก่อสร้างบ้านแล้วก็จะย้ายต้นพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์ออกมาข้างนอก แล้วต้นมะนาวต้นนั้นนะครับ ผมจะ ขุดเขาทิ้งนะครับ ผมเพราะว่าอายุของต้นมะนาวต้นนั้นประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะครับ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ก็ให้ผลผลิตที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมลืมบอกนะครับ มะนาวต้นนี้นะครับ เป็นมะนาวสายพันธุ์ทูนเกล้านะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนาม มะนาวไร้เม็ดนะครับ ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าคำว่ามะนาวไร้เม็ดนะครับ จริงๆเป็นชื่อพันธุ์ของเขาเฉยๆนะครับ ผม แต่ตัวมะนาวนะครับมีเมล็ดอยู่นะครับ แต่จะมีน้อยนะครับ เขาจึงได้ชื่อว่าเป็นมะนาวไร้เม็ด ข้อดีของเขาคือลูกโตผลดก การปลูกและการเลี้ยงดูง่าย แล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับ น้ำเยอะด้วยนะครับ ผม เมล็ดน้อยด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อพอเข้าใจนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งต้นมะนาวจะมีอยู่สักประมาณสามขั้นตอนนะครับ หรือสามระดับ สำหรับสวนผมนะครับ คือหนึ่ง สอง สาม วันนี้เราจะทำการแต่งกิ่งมะนาวต้นพันธุ์ต้นเล็กนะครับ ในขั้นตอนที่สองก็คือเราจะมาดูนะครับว่ากิ่งไหนที่เขาเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ ตอนนี้ที่ผมเลือกที่จะ นำต้นนี้นะครับมาให้ชมกันนะครับ เพราะว่าต้นนี้นะครับ ตอนนี้มีโรคแมลงแล้วก็เชื้อโรคนะครับ หลายตัวอยู่ในต้นเดียวกัน แล้วก็ผมจะทำให้ดูนะครับว่าการแต่งกิ่งมะนาวนะครับ แม้ว่าต้นพันธุ์จะกิ่งพันธุ์จะมีโรคหรือแมลงนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโรค ใบเหลืองแคนเกอร์นะครับ เห็นไหมครับ ใบด่างอาจจะขาดสังกะสีนะครับ แล้วก็แคนเกอร์นะครับ เป็นเชื้อโรค แล้วก็จะมีหนอนชอนใบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาจัดการกันนะครับ ก็มีหลากหลายอย่างที่จะทำครับ ก็คือขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือบริเวณพื้นนะครับ ของต้นพันธุ์หรือต้นมะนาวกิ่งเล็กนะครับ เราจะต้องทำการเคลียร์พื้นที่หรือทำความสะอาดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีใบไม้มาหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ อันดับแรกเลยครับ ในวงบ่อนะครับ ปลูกมะนาวในวงบ่อ ผมจะตัดด้านข้างออกนะครับ รวมทั้งตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือคุณยายนะครับอ่าเห็นว่าเป็นน่าจะเป็น นี่นะครับแตงนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจัดการเลยคือเราจะต้องจัดการออกให้หมดนะครับก็เลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะมีโรคแล้วก็แมลงมดนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดู ทิ้งไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีมดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็จะจัดการออกหมดนะครับ แล้วก็ที่เห็นขาวๆนะครับ คือช่วงฤดูฝนนะครับ ที่นี่จะมีหอยทากเยอะมาก ผมก็ใช้เป็นเปลือกไข่นะครับ ที่เราใช้ในครัวเรือนนะครับ มาโรยเพื่อที่จะทำให้เขามี ตัวไคโตซานจากเปลือกไข่หรืออะไรพวกสัตว์ที่ให้เปลือกแข็งพวกนี้ครับ สัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งนะครับ พวกนี้จะมีไคโตซานช่วยในการทำให้ต้นพืชของเรานะครับ แข็งแรงนะครับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดเกินวันนี้มันค่ำละ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะมาดูกิ่งก่อนนะครับ กิ่งที่เราจะต้องนำออกก็คือต้นนี้นะครับ มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรคือประมาณเมตรกว่าๆจากพื้นนะครับในระดับนะครับขึ้นไปนะครับสักประมาณหกสิบเซนกิ่งที่เราจะตัดกิ่งแรกก็คือจุดนี้นะครับสิบเซน ตัดทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่ง การตัดนะครับ การตัดวิธีตัดนะครับ ตัดให้แนบนะครับ แนบชิดกับลำต้นนะครับ โดย เราต้องการให้ตัวที่แนบชิดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้คือกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวที่คมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือตัวที่ไม่คมนะครับ ให้เราแนบส่วนที่คมนะครับ เข้าไปชิดนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ แนบชิดนะครับ ห่างสักประมาณ ไม่ถึงครึ่งเซนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวใช้วิธีการนะนี่นะครับ แนบชิดแล้วตัดไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ตัดออกไปแล้วนะครับ กิ่งที่หนึ่ง ทำอย่างไรกับตัวนี้ครับโรคภัยเยอะมากเดี๋ยวให้ดู อ่ะ วิธีการไม่ต้องอะไรยาก เดี๋ยวผมจะทอนให้เขาเล็กลง นี่นะครับ ตัดเลยนะครับ มันมีโรคแมลงเยอะนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ เอาลงไปนะครับ ผมจะใช้วิธีการเอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดเสร็จปุ๊บ ผมก็เผาทำลายเลยนะครับ เราจะไม่ตัดแต่งกิ่งแล้วปล่อยให้ใบร่วงอยู่อย่างนี้นะครับ เก็บทิ้งหมด เดี๋ยวผมอธิบายเป็นส่วนนะครับ ทุกกิ่งที่ผมตัดออกเดี๋ยวเก็บทิ้งหมด เอาตามนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำต่อมา ทิศทางในการแต่งทรงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ขั้นตอนที่สองคือ เราต้องมีให้กิ่งเขานะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับ เหมือนกำหนดสี่ทิศนะครับ ถ้าเป็นวิธีการมองนะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงนะครับ แบบนี้นะครับ Bird Eye View นะครับ ก็คือด้านบนนะครับ เราจะต้องให้ กิ่งเขามาทั้งทุกด้านนะครับ วนเป็นวงกลมนะครับ ส่วนความสูงเราไม่ต้องการให้เขาสูงมากนะครับ เพราะว่าไม่มีใครประสงค์ที่จะให้ต้นมะนาวสูงจนเก็บผลผลิตยากนะครับ เอาเราอยู่เตี้ยๆแบบนี้แหละครับ ก็เมื่อเราได้อย่างกิ่งนี้นะครับ โอเคแล้วครับทิศทางเขาตรง เดี๋ยวส่วนปลายเดี๋ยวมาจัดการเขาอีกทีหนึ่ง กิ่งนี้ อาจจะปัญหาเยอะหน่อย แต่เรามาดูตรงที่กิ่งเตี้ยตัวนี้ก่อนนะครับ ยังถือว่าเตี้ยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งชี้ไปสวยนะครับ แต่ปัญหาคือเขามีแผล แล้วก็มีโรคเยอะ เดี๋ยวเราตัดกิ่งนี้ออกนะครับ ตัดเลยนะครับ นี่นะครับคือต้องแนบนะครับ ตัดเลย ยิงแล้วผมต้องอยู่ฝั่งโน้นยังไม่เข้าใจ โอเค เด็ดออก พอเด็ดอย่างนี้ที่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไปทิ้งอีกทีหนึ่งวางไว้ก่อน โอเคนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวตัดให้เห็น โอเคนะครับ นี่นะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดชิดเลย บางคนจะบอก โอ้โห ตัดออกงี้ หรือว่าคุณยายถ้ามาเห็นนะครับ เพราะว่า ตัดนี้ไม่โตแน่นอนนะครับ มะนาวนะครับ ยิ่งตัดยิ่งโต ไม่มีคำว่าตัดแล้วมัน จะตายนะครับ เห็นเห็นโรคภัยไหมครับ นี่นะครับ แคนเกอร์ แคนเกอร์ฉ่ำๆเลยนะครับ โอเค ตัดเดี๋ยวผมเอาไปให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวไปทำลาย เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีต้น มะนาวนะครับ ที่มีความสูงประมาณสัก หกสิบเซนนะครับ เห็นไหมครับ จากพื้นดินขึ้นมาเนาะ หกสิบกว่าเซน ต่อไป เราก็จะทำการ ดูทรงนะครับของมะนาวนะครับยอนิดนึง นี่นะครับ กิ่งไหนชี้เข้าในลำต้นนะครับ กิ่งที่ชี้เข้าไปคือกิ่งที่สร้างปัญหานะครับทำการตัดออกอย่างกิ่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับ ชี้เข้ากิ่งนี้ชี้ทะแยงมาโดนกิ่งนี้นะครับ สร้างปัญหานะครับอ่ะตัดเลย เดี๋ยวกลัววันค่ำนะครับ ตัดเสร็จชึบ ตัดนะครับ ตัดชึบ นี่นะครับปัญหานะครับคือ เป็นบทบังกิ่งอื่นนะครับ เอาออกมานะครับ เดี๋ยวเก็บทิ้งทีเดียว ตัวไหนอีกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ สร้างปัญหานะครับ สร้างปัญหาตัดทิ้ง งงไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันแทงกิ่งอื่น ผมจะตัดทิ้งเลย จะได้โล่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราตัดไม่สนิท ตัดออกเลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้เห็นไหมครับ กิ่งที่วน ซึ่งมาจากตรงนี้นะครับ เขาพันไปจากมุมนี้เห็นไหมครับ แล้วพันขึ้นไปนะครับ ตัดออก ไม่ต้องสนใจนะครับ ตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ ตัดให้หมด ตัวนี้ก็ตัดออกนะครับ ตัด ตัดนะครับ กิ่งไหนที่ชี้ขึ้นตัดทิ้งหมดไม่ต้องสนใจนะครับ ต่อมา เห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับ ชี้มานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชี้ขึ้นไปทำลายนะครับตัดตัวที่ชี้ออกเลยนะครับตัดออกเสร็จปุ๊บ มาดูนะครับดูก่อน กิ่งนี้นะครับอ่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมจะ ทำให้ดู ตอนนี้นะครับคือตอนนี้ปัญหาคือกิ่งนี้นะครับ วิ่งมานะครับมาชนกับกิ่งตัวนี้เห็นไหมครับมันก็เลยเกิดปัญหา เรานะครับต้องการที่จะให้กิ่งนี้นะครับชี้ออกมาฝั่งนี้วิธีการง่ายมากเลยนะครับ เห็นใบนี้ไหมครับ ใบหรือตามาอยู่ฝั่งไหนนะครับเขาจะชี้ตรงขึ้นมานะครับอย่างเช่นอย่างนี้ อ่าให้ดูนี่นะครับ ตอนนี้มาตรงนี้ถ้าผมตัดตรงนี้ออกนะครับ กิ่งเขาจะเปลี่ยนทิศทางจากจากที่จะตรงมาอย่างนี้นะครับ ชี้ตรงมานี่นะครับดังนั้นเราก็ตัดตรงนี้เลยนะครับตัดเลย นี่นะครับ พอเขาแตกยอดอีกครั้งนะครับ ยอดจะแทงมาตรงนี้นะครับตรงที่หนามเล็กๆแล้วก็จะชี้ตรงมามันก็จะมาทิศนี้นะครับซึ่งจะไม่โดนใครนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเหมือนจะมีปัญหาก็ เดี๋ยวตัดตัวนี้ออกนะครับโอเค ใบที่เป็นแคนเกอร์ ตัดทิ้ง โอเคตัวนี้ใบปัญหานะครับตัดทิ้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เสร็จนะครับ หรือว่าง่ายสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับปัญหา ตัดทิ้ง ถึงใบจะสวยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับ ตัดออกหมด จริงๆแล้วกิ่งนี้นะครับผมว่า น่าจะปัญหาดูจากใบอะไรนะเราตัดทิ้งไปเลยดีกว่านะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาเยอะ อ่า ผมว่าโอเคขึ้นแล้วนะครับ เสร็จปั๊บนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเกิดความโปร่งแล้วนะครับ เราเจอปัญหาอีกนะครับคือกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับกิ่งที่จะขึ้นมาข้างบนนะครับ เขาตรงดิ่งมาแนวนี้ ตัวนี้เสริมมาตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งยาวหน่อยนะครับคลิปนี้แต่ว่าถ้าเราผ่านขั้นตอนที่สองไปได้นี่เห็นไหมครับเชื้อโรค เยอะนะครับเดี๋ยวทิ้งไปเลยถ้าเราผ่านผ่านขั้นตอนที่สองไปได้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ต่อมามาดูเห็นไหมครับกิ่งนี้สวยนะครับ กิ่งที่แก่ๆกิ่งนี้ แต่เขาจะไปค้ำยันอีกกิ่งหนึ่งตัดเลยนะครับ ตัดให้ขาดนะครับนี่เลยนะเอาทิ้งไปนะครับ โอเค พันนี้จะมีปัญหา แล้วก็ ตัวนี้ก็ทีนี้การแก้ปัญหานะครับในส่วนของอย่างข้างบนนะครับตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเห็นไหมครับ กิ่งมาถึงตรงนี้แต่ข้างบนมันมีปัญหาหมดเลย อ่ะผมต้องการให้กิ่งนี้นะครับชี้มาด้านนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู ผมก็จะจัดการกิ่งนี้ออกเลยเพราะเขามีปัญหานะครับใบเขาเห็นไหมครับ อ่ะผมจะตัดเลยนะครับตัดเลยตรงนี้เลยนะครับตัดทิ้งเลย ข้างบนเหมือนกันนะครับตัดทิ้งเลย โอเค แล้วก็ใบที่มีปัญหานะครับตัด ตัดออกให้หมดนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มีปัญหา ตัดออกเลยนะครับ ไม่ตายนะครับมะนาวแต่ถ้าเราปล่อยมันไว้นะครับมันจะ โอเค เหลือไว้หนึ่งใบ แล้วก็กิ่งนะครับโอเคโล่งหมดแล้วนะครับ นี่ครับอ๋อมาดูตัวนี้นะครับเห็นไหมครับกิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับ แทนที่จะชี้ออกมานะครับตรงๆนะเขาชี้มาฝั่งนี้ปัญหาเกิดแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ โอเค แล้วตัวนี้ชี้ลงพื้นเห็นไหมครับตัดทิ้งนะครับ ทั้งสองตัวเลยให้เป็นตัวที่ออกไปข้างๆเดี๋ยวแต่เขามีแคงเกอร์เยอะตัดนะครับ แล้วก็ผมจะใช้วิธีการนี้นะครับตัดอ่าลักษณะการตัดหรือทิศทางการตัดอีกวิธีหนึ่งนะครับตอนนี้ ผมจะให้ดูนะครับ คือกิ่งนี้นะครับเขา เข้ามาในแนวนี้อยู่แล้ว ทีนี้ปัญหาคือใบเขาเป็นแคงเกอร์เราจะตัดทิ้งนะครับกิ่งนะครับอะไรอย่างนี้นะครับวิธีการดูนะครับนี่นะครับ เราดูนะเห็นกิ่งตานี่ไหมครับ นี่นะครับต่อไปนะครับมันจะเกิดจากตรงนี้นะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวมีดของเราครับแนบข้างๆกิ่งตานะครับตัดจากด้านในนะครับลงไปด้านล่างให้เฉียงสี่สิบห้าองศา อ่าทีนี้ผมมาคุยเรื่องประโยชน์ของสี่สิบห้าองศาก่อนนะครับ ประโยชน์ของตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะอธิบายเลยนะครับตอนแรกว่าจะทำคลิปแยก ชัดไหมครับ อ่าสี่สิบห้าองศาตรงนี้นะครับจากข้างบนลงข้างล่างคืออะไรถ้าเราตัดสี่สิบห้าองศาจากล่างขึ้นบนนะครับน้ำหรืออะไรนะครับมันจะไหลเข้าไปที่ตาแต่ตอนนี้นะครับมันจะไหลจากจากอ่า บนตานะครับทิ้งออกไปนะครับ อ่าก็จะไม่ให้เกิดโรคเกิดปัญหาหรือเกิดการเน่านะครับเนี่ยคือวิธีการตัดนะครับเราต้องตัดจากอ่ากิ่งตรงที่จะเกิดตามันนะตรงใบนะครับ ลงหนีทิ้งไปนะครับเพื่อให้ตัวที่ต่ำสุดนะให้น้ำไหลออกโดยไม่ไหลเข้าตานะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูนะครับ โอเค เสร็จหรือยังครับ ก็เดี๋ยวมี ดูอีกกิ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับกิ่งนี้มีสองกิ่งที่แยกออกซึ่งฝั่งนี้มาเยอะแล้วนะครับในแนวนี้เดี๋ยวจะปล่อยไปแนวโน้นนะครับก็คือตัดกิ่งนี้ออกเลย สวยๆนี่ตัดทิ้งนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคต่อไปผมจะจัดการนะครับเล็มใบที่มีแคงเกอร์หนอนชอนใบแล้วก็ใบที่เป็นจุดสีเหลืองนะครับหรือใบที่ขาดสังกะสีนะครับพวกนี้ออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ดูเพลินๆไปนะครับ นี่นะครับ ตัดออกเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะแทงยอดใหม่นะครับ พวกนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ใบนี่นะครับกิ่งนี้เห็นไหมครับเอาออกนะครับออกเลย ชึบชึบชึบอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าข้างบนนะครับเขาเสียนะครับหรือเป็นแคงเกอร์เวลาฝนตกมานะครับ น้ำฝนก็จะไหลเข้าลงมาข้างล่างแล้วก็ทำให้เขาเป็นแคงเกอร์ต่อตัวนี้อ่ะมาดูนะครับปัญหาก็คือแคงเกอร์กินตรง ลำต้นละวิธีการผมก็ผมต้องการให้เขาหนีจากแคงเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วให้ต้องการให้ ยอดนะครับชี้ ชี้ให้ยอดนะครับชี้มาด้านซ้ายนะครับผมก็จะเอาจากตานี้นะครับ ตานี้เห็นไหมครับผมก็จะจัดการตัดเลยนะครับ ตัดจากตานะครับหนีออกไปนะครับ ชัดไหมเนาะ อ่านี่นะครับนี่เลย ตัดจาก เฉียงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอกิ่งตาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะแทงยอดจากตรงนี้ขึ้นมานะครับโดยที่น้ำไม่ไหลเข้าไปในตากิ่งนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดการนะครับเดี๋ยวผมรีบตัดก่อนนะครับมันค่ำละ นี่นะครับเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นมานะครับหอยทากเห็นไหมครับผม นี่นะครับหอยทาก เห็นไหมครับ <laughs> ว่ามันออกไม่อยากฆ่าเขา แล้วก็เดี๋ยวไปเผานะครับนี่ครับเดี๋ยวเด็ดให้ดูเลย เอาออกให้หมดนะครับ นี่เลยผมเก็บเอาจริงๆต้องใช้ตัวนั้นตัดนะเดี๋ยวมันโดนมือ ได้เร็วขึ้นนะครับ เอาลงให้หมดนะครับแล้วก็เราไปรีบเก็บข้างล่างนะครับเพื่อเอาไปกำจัดนะครับ ทำลายนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับใบ เอาออกนะครับ บางคนจะมองว่าทำงานซ้ำซ้อน อ๋ออีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ อ่าเป็นปกติของมะนาวสายพันธุ์ทูนเกล้านะครับหรือ อ่าไร้เมล็ดนะครับเขาจะเป็นกิ่งที่ชี้โด่ไปโด่มานะครับตัวนี้ขึ้นไปแล้วลงมานะนี่ปัญหาจะเยอะนะครับ ตัดทิ้งนะครับตัวนี้ผมต้องการให้กิ่งเขาออกมาจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าอยากให้เขาออกมาทางนี้ผมก็จะตัดมุมนี้ลงไปเลยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับ นี่ครับ เล็งไว้ก่อน โอเคนี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่น้ำจะหนีตาเดี๋ยวเขาจะเกิดจากตรงนี้นะครับออกมานะครับ โอเคอันนี้ครับเราดูจากท้องนะ นี่เป็นการดูแบบ ไอแมนดูแบบเราดูในมุมนี้นะครับจะเห็นแบบเป็นทิศทางที่มีปัญหาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลย โอเคเก็บออกให้หมดนะครับตัวนี้คือโรคหนอนชอนใบนะครับ หนอนชอนใบก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับมาไข่ไว้แล้วก็เป็นตัวหนอนนะครับกินสร้างกินเป็นปัญหานะครับ แก้ไม่หายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเก็บออกนะครับบางท่านก็ไม่เก็บนะครับแต่ว่าของผมเอาออกหมดนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ เกิดเกิดเร็วมากนะครับมะนาว อ่านี่เยอะเลยเห็นไหมครับเราต้องมาดูนะครับว่ามัน โดนกินเนื้อไปแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับโอเค ไม่รู้ว่ายอดจะไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้นะครับผมแนะนำนะครับตอนนี้เราต้องการเห็นกิ่งนี้ไหมครับ เเดี๋ยวเราจะให้เขาออกจากกิ่งนี้นะครับ แทงตาออกจากตรงนี้อย่าตัดเลยนะครับ คือตัดเลยนะครับ นี่ครับก็จะแทงตัวนี้ออกไปนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเดี๋ยวกลัวกลัวกิ่งตาเขาฉีกแล้วก็ตัดตรงนี้ โอเคไหมครับ ออกเลยนะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับผมก็จะเป็นกิ่งประมาณนี้เดี๋ยวพอเขาแตกยอดช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องหมั่นมาดูนะครับว่ามีแมลงมีอะไรมากินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการด้านล่างนะครับให้เสร็จนะครับต้องเก็บออกทุกใบนะครับที่มีปัญหารวมทั้งที่ตกอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อเรานะครับตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการเก็บ เศษใบนะครับของต้นมะนาวนะครับที่เราตัดแต่งกิ่งลงมานะครับที่มีเชื้อโรคนะครับทั้งแคนเกอร์ ใบเหลืองใบด่างพวกหนอนชอนใบนะครับพวกนี้ครับ เอาลงมาไว้ที่ ตะกร้านี้ครับ กระถางนี้นะครับเพื่อที่จะนำเขาไปตากแห้งนะครับให้เขากรอบก่อนนำไปเผาทำลายเพื่อไม่ให้ตัวเชื้อโรคนะครับขยายไปสู่พืชชนิดอื่นหรือเดียวกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พอเราตัดแต่งกิ่งแบบนี้แล้วนะครับเขาโตมาแบบไหนและเราจะมีวิธีการจัดการเขาต่ออย่างไรนะครับจนถึงให้ผลผลิตนะครับผมแล้วก็ตอนเก็บผลผลิตครับเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Thai IQ Plus ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม